สวัสดีค่ะลุงจง พอดีพรุ่งนี้หนูจะแต่งงานแล้วลุงจงสามารถมางานแต่งงานหนูได้ไหมคะ
คิดว่าความจำของฉันเลอะเลือนหรือไง เห็นเธอบอกว่าจะยกเลิกสัญญาเช่าไม่ใช่เหรอ ไหน ขอเข้าไปตรวจดูห้องหน่อย
ถ้าลุงมีเวลาว่างก็มานะคะ
ดูสิ อันนี้ก็พัง เนี่ยพังหมดเลย ฝั่งนี้ เนี่ยตะปูนี่ก็บอกว่าอย่าตอกอย่าตอก มันจะเป็นรอย เนี่ยตอกแล้วเป็นรูเนี่ย เห็นไหมเป็นรูหมดเลย รูก็500นะเนี่ย มาดูสิลูกบิดประตูเนี่ย ดูสิ อันนี้เปลี่ยนไปกี่ครั้งกี่ครั้งก็ยังทำพังเหมือนเดิม ดูสิเนี่ยพังหมดเลย อันนี้3,000ดูดิสีนี่ก็ถลอกหมดเลยเนี่ย อันนี้คิด2,000แล้วกัน
ลุงจงคะ แต่ค่ามัดจำที่หนูให้ลุงจงไว้ก็ไม่พอให้ลุงจงหักแล้วนะคะ
ทำไมเธอไม่ดูแลรักษาห้องอ่ะ ไม่ดูแลรักษาเลยอ่ะ
แต่ว่า
ค่าเสียหายทั้งหมดเนี่ยหักจากค่ามัดจำแล้วกันนะ
พ่อ ลูกสาวของพ่อคนนี้จะแต่งงานแล้วนะ หนูคิดถึงพ่อมากๆเลยนะคะ
พี่ชบาพี่แคทไม่สบายอ่ะมางานแต่งงานของพี่ไม่ได้แล้วอ่ะเขาฝากมาบอก หนูไปก่อนนะ
ขอโทษทีนะ คือผมติดธุระนิดหน่อยอะ และปลีกตัวออกมาไม่ได้จริงๆ
ฮัลโหล
ชบา พอดีฉันท้องเสียอะ คงไม่ได้ไปแล้วนะ ขอโทษด้วยนะ
อืม ไม่เป็นไร
เคเคไว้เจอกัน
ชบา ฉันมาช่วยเธอทำผมน่ะ แต่ฉันมาได้แป๊บเดียวนะ เดี๋ยวฉันมีธุระต้องไปทำต่อ
เมย ขอบคุณมากเลยนะ
วันนี้เธอสวยมากเลยนะ เพื่อนของเธอมากันแล้วมั้ง
ไม่ใช่หรอก คงจะเป็นเจ้าบ่าวนะ
งั้นเดี๋ยวฉันไปเปิดประตูให้นะ อ้าว
เด็กโง่
ลุงจง
เงินมัดจำค่าห้อง ลุงไม่คืนให้แล้วนะ ส่วนนี้ เงินขวัญถุง รับไว้สิ ลุงไม่ยอมให้หนูน้อยหน้าใครเด็ดขาด วันนี้ ลุงจะทำหน้าที่แทนพ่อของหนูเอง
พี่โกชบาที่อยู่ชั้น3อ่ะพรุ่งนี้นางจะแต่งงานแล้วนะ แต่ไม่มีญาติฝ่ายเจ้าสาวมาร่วมงานเลย
แม้แต่เพื่อนสักคนก็ไม่มีเลยเหรอ
อะพวกเธอว่าไงนะ แล้วพ่อแม่เขาล่ะ
ชบาเขาไม่มีแม่ตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ เหลือแต่พ่อ แต่พ่อก็มาด่วนจากไป น่าเสียดายนะคะ ที่พ่อเขายังไม่ทันได้เห็นชบาเป็นฝั่งเป็นฝาเลย ตอนนี้ชบาก็ไม่เหลือใครแล้วค่ะ